สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูงานก่ออิฐผนังรั้วข้างบ้านนะครับ นี่ก็กำลังครับ เราจะก่อขึ้น 5 ก้อนนะครับ ตอนแรกก่อ 4 ก้อนครับ แต่เจ้าของที่ก็ให้ก่อ 5 ก้อนครับ แล้วค่อยทำทับหลังตัวกลางนะครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศการทำงานครับ ตอนนี้ช่างไก่ครับก็กำลังก่ออิฐแถวที่ 2 นะครับ เราจะก่ออยู่ 5 แถวนะครับ อย่างที่นำเรียนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ก็ก่ออิฐทุกแถวทุกก้อนนะครับ เราก็จะฝากเหล็กหนวดกุ้งทุกตัวนะครับ เพื่อทำการยึดตัวอิฐแล้วก็เสานะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ แต่ไม่ได้กันว่าไม่ให้มันร้าวเวลาเราฉาบปูนนะครับ นี่อย่างช่างตูมนะครับก็กำลังเจาะเหล็กเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะทำการก่อ แล้วก็ใส่ตัวเหล็กหนวดกุ้งนะครับ เหล็กหนวดกุ้งของเรานะครับ ตอนแรกเราก่อ 4 ก้อนนะครับ ทีนี้เจ้าของที่ครับให้เราก่อ 5 ก้อนนะครับ ก็อากาศดีครับ อยู่ที่ไซต์งานนะครับ ลมแรงในเช้าครับ วันนี้อากาศ 12 องศานะครับ ณ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 17 องศานะครับ ลมมาตลอดเลยนะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ยังมาแลงกะทำความสะอาดคานหน่อยนะมาเด้อ ทำความสะอาดคานนะ นี่นะครับ ก่ออิฐครับ เราก็จะขึงเชือกเป็นแถวยาวเลยนะครับ นี่ เชือกเขียวนะครับ ในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ สีเขียวนะครับ พี่เจ้าของที่ก็จะเร่งให้มันเสร็จก่อนปีใหม่ครับ มันคงไม่เสร็จนะครับ เพราะว่ามันยาวนะครับ 46 เมตรนะครับ เฉพาะตัวด้านหลังบ้านนะครับ 46 เมตร ก่อมาห้าก้อนแล้วทำทับหลังนะครับ ก่อห้าก้อนแล้วทำทับหลัง แล้วก็มาก่อขึ้นอีกนะครับ ประมาณสี่ก้อนครับ เสา 2 เมตร จากหลังคานนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเอาซุมวาปี ทีมงานวาปีมาซอย มื้ออื่น เดี๋ยวผมพาลูกไปสอบ ไปสอบพยัคฆ์ ช่วงเช้าแล้วบ่ายมาสอบอยู่เลยวิไล สอบสองโรงเรียน แต่ว่าทีมวาปีมาพี้หมดเลย มาซอยกันก่อหน้าบ้านนำ ลมดีเนาะ ลมดี พาไหนกินข้าวเที่ยงอะ
ยายเป็นซุปหน่อไม้ครับ
ขอยายซุปหน่อไม้มาให้ อีหยังนั่น ปลาหยัง ปลาผู้ใด อีพ่อเอามาแต่ไส ปลาอะไรเนี่ย ปลาค่อ เอาคือบ่ไปไว้อยู่ในฮ่ม
จักแล้ว เพิ่นเอาไว้หยังบ่ เพิ่นย้านมันเสียไงบ่ <laughs> ไว้แต่ผมดัง
ปลาทุ่งนาติพี่
นั่นเด้
โอ้ มีปูพร้อมบ่นี่
มีปูมีหอย
เอาไปให้หลานเพิ่นเล่นเด้
เอาไปใส่เบ็ดตัว
ดูพี่ เอาไปให้หลานเล่นบ่
เอาไปใส่เบ็ด
เอาไปให้หลานเบิ่ง เอาไปใส่เบ็ดอีหยัง ฮะ ได้มาไส ฮะ ข้างถนน ปลาไสก่อน
ปลาทู
เนี่ย
ปลาทูคือปลาหยัง
เอาไป อ้ายไปใส่หยังจั่งใด
พักเที่ยงคือเอาปลาขวัญ นะครับ ปลาขวัญ
อ๋อ มันเบินบ่
ว่าแล้วน้ำมันเหลือหน่อย
อ๋อ น้ำมันเหลือหน่อย ได้ปลาคอน ปลาคอหน้า ช่วงพักเที่ยงครับ หัวหน้าก็ไปเอาปลา หัวหน้าไปเอาปลาได้เสย แต่ปลาคอหน้าเสย <laughs> ปลาช่อนนา นี่เป็นบรรยากาศก่ออิฐครับ นี่ช่างตูมเจาะแล้วก็ฝากเหล็กเอาไว้นะครับ เหล็กหนวดกุ้งนะครับ พิธีทำการก่ออิฐมันจะได้ยึดกับตัวเสานะครับ ช่องอิฐบล็อกของเรานะครับ 2 เมตร 15 เซนโดยประมาณนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเท่ากันอยู่ เพราะมันยาว มันแนวตรงนะครับ แต่ช่วงนี้แนวเฉียงจะ 2 เมตร 20 เอ้ย 2 เมตร 20 ครับ จะมีสามช่องครับ 2 เมตร 20 เดี๋ยวพาไปดูเสาหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวผมไปสั่งทรายให้ เดี๋ยวทีมมันว่าปีเขาจะมาเฮ็ดนำมื้ออื่น นี่ครับ เราเทเสาเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะก่อนะครับ ก่อแล้วทำการทับหลัง ก่อ 1 เมตรเช่นกันนะครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศหน้างานก่อสร้างรั้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ มีอะไรดีๆ จะนำเสนอนะครับ เป็นบรรยากาศการทำงานไซต์งานก่อสร้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ